สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เรามาหว่านข้าวกับท่านดร.เหนือพุทธบรีนะครับ แปลงติดข้างโรงสีครับ ปฐมบทก่อนที่จะเริ่มหว่านข้าว วันนี้ สวัสดีครับท่านดร.ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เริ่มแรกเราทำไงดีครับวันนี้เรามาหว่านข้าวครับ
อ๋อวันนี้จะมาหว่านข้าวก็ต้องบอกกล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อน นะครับก็กล่าวถึง พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคานั่นแหละที่จะมาเกี่ยวข้องกันเนาะ
ครับ
เอาเด้อเริ่มต้นใช่ไหม
เอาเริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ
สาธุสาธุสาธุสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหัง เมื่อนี้ลูกหลานขอขมา <coughs> สิพาพระแม่โพธิ์ศพพระแม่ธรณีเจ้าภูมิเจ้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ <coughs> ลูกหลานได้ว่านเขาว่านน้ำว่านป่าเด้อสิได้ ไอ้ทำอยู่ทำมาหากินให้งอกงามให้มีอยู่มีกิน ร่ำรวยให้เขาน้ำตามปลาก็ให้เจริญงอกงาม นะเฮ็ดอีหยังก็ให้ลุล่วงเด้อบาทนี่เอาละเด้อบาทนี่เอาสัมมาละหัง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 
ครับเริ่มเลยครับ
ไปเสร็จแล้ว ราบรื่น
หว่านไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
ราบรื่นราบรื่น
วันนี้ท่านดร.ได้ มาช่วยเหลือ ตากล้องครับ ครูเชิด หว่านข้าวนะครับ
ครับครับ
ใช้สูตร ธรรมาภิบาลหลัก
นี่ก็ใช้ อัตราประมาณ
อัตราหว่านเท่าไหร่ครับเนี่ย
6 กิโลต่อไร่ครับแต่อาจจะถึง10 กิโลต่อไร่เพราะว่า
เอามา9 กระสอบก็ให้มันเหลือนะครับให้มันเหลือ
<laughs> พอดีแต่งั้นก็
ก็เป็น 7-8 กิโลพอได้เนาะ
10 กิโล10 กิโลต่อไร่ได้
เอาหนาๆหน่อยปีนี้นะ
เพราะว่า
ปีกายบางหน่อย
ปีกายบางเกินไปเหรอ
ใช่ครับ
ปีนี้โอเคได้จัดไป
จัด
งามมาเนี่ยเอาเด้
ปีนี้งามครับงาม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 
อ แม่ตอนนี้ยับออกเด้อบางไหนสิบาทสิเจ็บก็ได้
ไม่พอโสบเอ้ยลูกหลานหว่านข้าวเด้อเตรียมรถเตรียมลามานะครับ
ลูกหลาน แล้วกำหน้าจึงคอยกลับขึ้นมาเด้อประจำที่จะจำทางลูกหลานขอ มาขอ
ตรงนี้ที่เราปั่นแล้วนะครับหว่านแล้วนะครับงอกดีครับ งอกดีนะครับ งอกดีก็สภาพดินมีเค็มนิดหน่อยครับ ก็พอได้ครับ อยู่สันเนินครับสันเนินโคกบ้านขี้เหล็กครับ บ้านเย้ยสแบงครับ ติดกับโรงสังกะสีครับติดกับ โรงสีสหกินหงนะครับ ดูเจ้าของข้าวเจ้าของนาด้วย ของนาครับ วันนี้ชาวนาวันหยุดครับ ช่วงนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับรอดูเราปั่นอีกทีนะครับ จัดไปเลยดร.นะ
โอเคสบาย
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาถึงนาเสียติ่งครับต้นเปื่อยใหญ่ดร.เรียกต้นอะไรครับนะ เปื่อใหญ่เนาะเปื่อใหญ่ ก็ได้ข้าวมา15ถุงปุ๋ยนะครับก็นา20ไร่ สวัสดีครับท่านดรครับสวัสดีครับกินข้าวกินน้ำแล้วมีแรงยังครับ
สวัสดีครับสวัสดี มีแรงแล้วครับแต่ไม่มีแรงตัดแต่นี่เอาไฟมาจูดหน่อยสินี่
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ก็จะมาหว่านข้าวครับแปลงสุดท้ายแล้ว
เป็นคนมีไฟหรือไม่มีไฟครับเนี่ย
ไม่มีไฟเลยครับ
เป็นเทคนิคของท่านดรนะครับ ท่านลืมมีดมา มันก็จะไหม้ถุงปุ๋ยถุงอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอดูหน้านะครับคนหว่านข้าวครับหว่านข้าวล้วนๆเลยใช่ไหมวันนี้
วันนี้หว่านข้าวล้วนๆเลยแล้วตอนบ่ายมีโปรแกรมโอ้ยโทษที เอามาเลยนี่ ไม่ได้ใช้ <laughs> ระดับด็อกเตอร์
อ๋อเขาเทไงครับไม่ได้ใช้ชามนี่ครับ
อย่าหลบควันไงมันจริงไง
วันนี้จะหว่านกี่โลต่อไร่ครับเนี่ย
ไอ้10 กิโลต่อไร่ก็พอละ
10 กิโลต่อไร่ต้องหลักๆเลยใช่ไหม หลักๆ ยังไงก็
หนึ่งกระบุงเนี่ยประมาณเนี่ย
หนึ่งกระบุง
จะได้ประมาณ10 กิโล โดยประมาณ
10 กิโลครับก็ได้ครึ่งไร่เนาะ
ใช่ในครึ่งไร่
ไร่หนึ่งสองกระบุง
ก็ให้10 กิโลก็กระบุงหนึ่ง ก็มันก็ประมาณเกือบ8 กิโล อ่ะทีนี้เราจะเริ่มมาเดี๋ยวจะไป ดูทิศทาง <coughs> ลมนะครับนาเขาไปทางนี้เราต้องเอามุมนู้นแล้วก็ มองไป ให้เห็น หมดทุกนาแล้วก็กล่าว คำขอขมา
บอกเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ขอเจ้าที่เจ้าทาง
ไปดูท่านดรพาทำครับดรแกพาทำไรทำนา
นาเราจากแดนนี้ไปสุดนู้นแล้วก็จากนี้ไปถึงแปลงนี้งั้นเวลาเราหัน
ใช่ ใช่
ทางนี้
พึ่งพาอาศัยท่านดรครับ2 ปีแล้วครับท่านแม่ท่านดรนี่แย่เลยนะ ท่านมีประสบการณ์4 ปี5 ปีแล้วเข้า5 ปีแล้วครับ
บาดนี้ เจ้าให้เจ้านาเจ้าป่าเจ้าเขา เราหลานสิไปมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อมื้อนี้สิได้ว่านเขาว่านน้ำว่านปลา ก็ขอเข้ามาเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง <coughs> ขอพระแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีแม่คงคาปกปักรักษา
ที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานสิบ้านเขาว่านน้ำ เด้อ
ให้เขาเจริญงอกงาม
ให้เขางามผลดีๆ
การทำงานมื้อนี้การว่านการเฮ็ดหยังมื้อนี้ก็ให้ ลาบลื่นลาบลื่นทะลุลุล่วงเด้อสาธุสาธุสาธุสัมมาละหัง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 
อย่าเจ็บอย่าไข่อย่าห่างอย่าเพ
อ่ะว้าบ้านเพื่อนไป
อ๋อ ลุยเลยครับท่านดรลุยเลยครับ
ลุยเลย แล้ว ไปอยู่แล้ว
แล้วก็เอาเตรียมข้าวไปยายครับ เน่าทิ้งไว้ สุดปลายแดนนู่นนะ สำหรับช็อตนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ หน้าคนถ่าย ถ่ายให้เห็นรถด้วยนะ